รั้วไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ จัดทำโดยนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตร และเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช อาจารย์กฤษณะ บุญโยมเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาประจำวิชา ส่วนประกอบของรั้วไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ 1. เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้า 2. แผงโซลาร์เซลล์ 3. แบตเตอรี่ 4. เสา 5. เชือกหรือลวดไฟฟ้า 6. รถเข็น ขั้นตอนต่อไปเชิญฟังคลิปแนะนำกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ พวกเรานักศึกษาระดับปวส2จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีนครศรีธรรมราช วันนี้พวกเราจะนำเสนอการแก้ไขปัญหาที่ได้เจอขณะฝึกงานครับ โดยจะบูรณาการร่วมกับรายวิชาการจัดการฟาร์มอัจฉริยะครับ โดยอาจารย์กฤษณะ บุญโยงและฟาร์มสาธิตสหกรณ์อุบลนงครับ โดยปัญหาที่เราได้เจอคือโคลนบังพื้นที่ครับ ส่งผลกระทบให้เกิดความเสียหายต่อผลผลิตและทรัพย์สินของเกษตรกรครับ การแก้ไขปัญหาโดยส่วนใหญ่จะทำการติดตั้งรั้วไฟฟ้าแบบทั่วไปครับ ซึ่งไม่สามารถใช้งานในพื้นที่ห่างไกล และเพิ่มค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนจากค่าไฟฟ้าครับ และวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับ เพื่อประดิษฐ์รั้วช็อตโคอัตโนมัติที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ครับ มีความปลอดภัย ช่วยลดค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน และสามารถใช้งานได้สะดวกครับ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ 1ครับแผงโซลาร์เซลล์ครับ2ครับแบตเตอรี่ครับ3ครับ เครื่องช็อตไฟอัตโนมัติครับ4ครับรถไฟฟ้าครับ5ครับรถเข็นครับ โดยหลักการทำงานนะครับ จะเริ่มจากแผงโซลาร์เซลล์ครับผลิตไฟฟ้าเก็บไปยังแบตเตอรี่ครับ ซึ่งสามารถจุไฟได้ 90 แอมป์ครับ และแบตเตอรี่จะส่งกระแสไฟฟ้าไปยังเครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้าอัตโนมัติครับ ซึ่งจะแปลงไฟฟ้าเป็นไฟ 12 โวลต์ครับ และส่งไปยังรถไฟฟ้าครับ ซึ่งไฟ 12 โวลต์ไม่สามารถทำอันตรายแก่ตัวสัตว์ได้ครับ จะทำให้แค่สัตว์เกิดอาการตกใจครับ
พลังงานครับหนึ่งครับออกแบบระบบพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อนำไปใช้จ่ายไฟ ระบบช็อตครับสองครับ สร้างวงจรควบคุม อัตโนมัติปิดและเปิดตามแสงและเวลาครับสามครับ ต่อระบบช็อตเข้ากับรั้วไฟครับสี่ครับทดลองระบบช็อตเมื่อมีผู้สัมผัสครับห้าครับ ตรวจสอบความปลอดภัยและปรับแรงดันไม่ให้แรงจนเกินไปครับหกครับ ทดลองใช้ในพื้นที่จริงครับขนาด80 คูณ 120 เมตรครับใช้เลี้ยงปู56ตัวครับ
คาดว่าอย่างไรครับหนึ่งเครื่องช็อตปูสามารถใช้งานได้จริงด้วยพลังงานแสงอาทิตย์สองระบบสามารถป้องกันสัตว์รุกล้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพข้อสามครับต้นทุนการใช้งานต่ำกว่าการใช้ไฟฟ้าสี่ลดการเสี่ยงจากการใช้ไฟฟ้าแรงสูงแบบไม่ควบคุม ข้อเสนอแนะครับหนึ่งเพิ่มระบบตรวจจับผ่านมือถือสองให้พกพาหรือเคลื่อนย้ายง่ายสาม เพิ่มเซ็นเซอร์ตรวจจับแบบ AI แยกสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สี่พัฒนาให้สามารถควบคุมผ่านแอปครับ
พวกเรานักศึกษาสาขาสัตวศาสตร์ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ